จู่ๆ ทุกคนในห้องประชุมก็ตกตะลึง คุณสามารถได้ยินเสียงเข็มหล่นในความเงียบนั้น ไม่มีใครในโลกนี้กล้าพูดว่าเขาต่อเธอมีวิธีที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดที่กลืนกินได้อย่างแน่นอน แม้แต่ผู้ที่มีโดเมนอย่างหงส์และเทพเจ้าสายฟ้าก็ทำได้เพียงพูดว่าพวกเขากำลังจะต่อสู้กับมันจนตาย เสี่ยงทั้งหมดเพื่อสู้และลองดูไม่มีการรับประกันหลัวเฟิง หงจ้องไปที่หลัวเฟิงอย่างหนัก คุณ คุณพูดว่าอะไรนะฉันได้ยินไม่ชัดข้างเขา เทพเจ้าสายฟ้าก็จ้องมองหลัวเฟิงอย่างหนัก พูดซ้ำได้ไหมหลัวเฟิง คุณพูดอะไร นอกจากนี้จีคว้าตัว หลัวเฟิง เสียงของเขาสั่นด้วยความวิตกกังวลหลัวเฟิงผู้นำจากประเทศต่างๆ รวมถึงตัวแทนนักรบต่างจ้องมองไปที่หลัวเฟิง เกือบจะเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำเมื่อเห็นเรือกู้ภัยแล่นผ่านไป หลายคนเริ่มทำความสะอาดและขยี้หูด้วยความกังวลว่าอาจได้ยินผิดไป บางคนถึงกับหันไปถามลูกน้องที่อยู่ข้างๆ ว่าพูดจริงหรือเปล่ากระวนกระวายกังวลวิตกกังวลอารมณ์ต่างๆ เต็มห้องประชุมฉันพูดว่าหลัวเฟิงหายใจเข้าลึกๆ มองดูผู้คนรอบๆ ฉันมีวิธีรับประกันที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดที่กลืนกินคุณมีประกันจริงเหรอหลัวเฟิง คุณจะใช้อะไรฆ่ามอนสเตอร์ที่กินเข้าไป ลีโอ คุณไม่ได้บลับคุณใช่ไหมต่างสีผิวต่างบ้านต่างเมืองอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา ทีละคน บางคนมีผมยาวตลอด แต่ใบหน้ายังคงแดงอยู่ความยบอ หงตะโกนเสียงดังห้องประชุมค่อยๆ เงียบลง หงพูดเสียงดังฉันจะถามหลัวเฟิง ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ หลังจากนั้นฉากก็เต็มไปด้วยความสว่างที่สุดในโลก มันเป็นเพียงเพราะความสิ้นหวังของพวกเขาที่จะกอบกู้ประเทศ เชื้อชาติ วัฒนธรรม และความอยู่รอดของโลกที่พวกเขาสูญเสียความเยือกเย็น เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นจากหง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะสงบลงหลัวเฟิง หงมองไปที่หลัวเฟิง ทุกคนในห้องประชุมมองไปที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงมองไปที่หง ถามออกไปเจ้าจะใช้อะไรฆ่าสัตว์ประหลาดที่กินไม่ได้ อย่าบอกข้า เจ้าจะต้องต่อสู้กับมัน หงมองไปที่หลัวเฟิง ห้องประชุมมีผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลก หลังจากฟังหลัวเฟิงแล้ว พวกเขาจะรู้ว่าเขามีการรับประกันจริงๆ หรือเขาแค่โกหกให้ความสนใจทั้งหมดหลัวเฟิงสำรวจฝูงชน ในระหว่างการประชุมครั้งล่าสุด ฉันขอบันทึกซากปรักหักพังทางโบราณคดีของโลกทั้งหมดและข้อมูลของพวกมันจากหัวหน้าของฉันฉันสามารถยืนยันได้หงพยักหน้า ข้อมูลนั้นถูกส่งมาให้เขาเป็นการส่วนตัวตอนที่สัตว์ประหลาดกินคนปรากฏตัว ฉันก็กังวลมากเช่นกัน ฉันคิดหาวิธีและคิดว่าซากปรักหักพังทางโบราณคดีอาจมีความหวังในการกอบกู้โลก หลัวเฟิงพูดอย่างจริงจังว่ามีซากปรักหักพังมากมาย ประเทศส่วนใหญ่ได้ขุดไปแล้ว เหลือเพียงสามแห่งเท่านั้นที่อันตรายใหญ่หลวงสามแห่งสามอันตรายใหญ่ หลายคนผงะพวกเขาปราศจากอันตรายใหญ่สามประการและระดับของอันตรายหมายเลข หนึ่ง สิบสอง และสามสิบเอ็ดคุณไปรายการไหน หงอดไม่ได้ที่จะถามทุกคนในโลกรู้ถึงอันตรายจากซากปรักหักพังทั้งสามนี้หมายเลขหนึ่งที่ก้นทะเลเบอร์มิวดาพีระมิดสีขาวเงิน และเรือหมายเลขสามหนึ่งรอบทุ่งพิษ ฉันไม่สามารถเข้าไปได้ หลัวเฟิงส่ายหัว ฉันไปที่ซากปรักหักพังหมายเลขหนึ่งสองเรือสีดำหลายคนในห้องประชุมพยักหน้ามีหลายคนที่รู้จักหมายเลขหนึ่งสอง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าใครจะถูกส่งไปที่นั่นจากประเทศต่างๆ ต่างก็ประสบกับความสูญเสียเรือลำนั้น เพื่อให้สามารถรักษาแหล่งพลังงานเลเซอร์ได้ ฉันรู้ได้ทันทีว่ายานลำนั้นไม่ควรเสียหายหนักเกินไป อันที่จริง ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย เมื่อฉันเข้าไป มีอาวุธบางส่วนได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตาม อาวุธเป้าหมายเดี่ยวที่แข็งแกร่งที่สุด ปืนใหญ่เลเซอร์นั้นเกือบจะสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับหุ่นยนต์ซ่อมแซมหลายตัวจากเรือ และตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่ ฉันคิดว่ามันจะพร้อมใช้งานในไม่ช้า ปืนใหญ่เลเซอร์ ทรงพลังขนาดนั้นเลยหรือ หลายคนสงสัยอย่าพูดเหลวไหล ถ้าไม่รู้ชายชราผมขาวที่ยุ่งเหยิงจ้องมองไปที่หลัวเฟิง ปืนใหญ่เลเซอร์ที่คุณได้รับมา มันคือเกรดอะไรหลัวเฟิงสั่นเล็กน้อยในใจของเขา บาบาตะ กล่าวว่า บอกเขาว่ามันเกรด บี หก มันเป็นเกรด บี หก หลัวเฟิงกล่าวพระเจ้า ชั้น บี หก มนุษยชาติได้รับการช่วยเหลือแล้ว มนุษยชาติได้รับการช่วยเหลือแล้ว ชายชราผมยุ่งคนนั้นตื่นเต้นมาก เขาเริ่มร้องไห้และหัวเราะทันทีทันใดนั้น ตัวแทนหลายคนที่อยู่ข้างๆ ถาม คุณบรุษเลเซอร์ บี หก นี้ ทรงพลังแค่ไหนให้ความสนใจทั้งหมดชายชราบรุษคนนี้สำรวจสภาพแวดล้อมของเขาและพูดเสียงดังว่า มีหลายคนที่นี่ที่รู้ พวกเราบนโลกที่ศึกษาเลเซอร์ที่มีพลังมากพอที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดได้ เริ่มการวิจัยของเราจากซากปรักหักพังโบราณและปืนใหญ่เลเซอร์ที่เสียหายหรือแตกหัก การขุดค้นพวกมันและการวิจัยอนุญาต เราเพื่อสร้างของเรา ในตอนนั้น ฉันได้รับข้อมูลบางอย่าง พลังของปืนใหญ่เลเซอร์ในจักรวาลนั้นถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ บรูซกล่าวว่า แปลตามภาษาโลก เกรดคือ เอ บี และ ซี เกรดหลักเหล่านี้ตัวอย่างเช่น ปืนใหญ่เลเซอร์ อา หนึ่ง สามารถฆ่านักรบระดับหนึ่งของนักท่องดวงดาวทั่วไปได้ปืนใหญ่เลเซอร์ขนาด อา สอง สามารถฆ่านักรบระดับสองของนักท่องดวงดาวทั่วไปได้และอื่นๆระดับ อา เก้า สามารถฆ่านักรบ Star Traveler ระดับเก้าได้และปืนใหญ่เลเซอร์เกรด บี นั้นมีค่ามากในจักรวาล ปืนใหญ่เลเซอร์ บี หนึ่ง สามารถสังหารนักรบระดับหนึ่งดาวทั่วไปได้ บรูซหัวเราะออกมา และต่อไป บี หก สามารถฆ่านักรบระดับหกดาวได้ ตามข้อมูล อาวุธระดับนี้ไม่พบแม้แต่ในกองเรือระหว่างดวงดาวทันใดนั้น เสียงห้องประชุมก็ดังสนั่น ฮ่าฮ่าฮ่า มีความหวัง มีความหวังไม่จำเป็นต้องมีคนตายเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องมีคนตายมากมายขนาดนั้น ฮ่าฮ่าโฮโฮ ผู้เชี่ยวชาญและชนชั้นสูงหลายคนสูญเสียความสงบจากความสุขของพวกเขา ไม่มีใครสนใจอะไรคือความสงบในเขาชินนี่หลัวเฟิงหงมองไปที่หลัวเฟิง แล้วยิ้ม ขอบคุณหัวหน้า หลัวเฟิงกำลังจะอ้าปากพูดไม่จำเป็นต้องเรียกฉันว่าหัวหน้า ถ้าคุณเคารพฉันก็เป็นเหมือนเทพสายฟ้า เรียกฉันว่าพี่หงหงยิ้ม เขารู้สึกขอบคุณหลัวเฟิงมากจริงๆแม้จะต่อสู้จนตัวตาย เขาก็มีโอกาสชนะเพียง ยี่สิบต่อสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเขาสามารถหลีกเลี่ยงความตายและยังคงฆ่ามอนสเตอร์ที่กลืนกินได้ ใครจะยังเต็มใจที่จะฆ่าตัวตาย พี่หงหลัวเฟิงตะโกนห้า ห้า ดี ห้าห้า ความสุข ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว หงสูญเสียความสงบอย่างสิ้นเชิง เทพสายฟ้าเดินข้ามมาจากด้านข้างโอเค ลู่เฟิง สีหน้าของหงเริ่มจริงจังขึ้นและพูดว่า ฉันรู้ว่าความเร็วของปืนใหญ่เลเซอร์สามารถไปถึงความเร็วแสงได้ สัตว์ประหลาดที่กินสัตว์นั้นไม่มีโอกาสหลบหลีก อย่างไรก็ตาม หากมันไม่ตายจากการยิงนัดเดียว สัตว์ประหลาดที่กินสัตว์นั้นสามารถหลบหนีใต้ดินได้อย่างแน่นอน และค้นหาได้อย่างรวดเร็ว หนทางที่จะแก้แค้นมันเพื่อทำลายปืนใหญ่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมีโอกาสเพียงครั้งเดียวที่จะฆ่ามันหลัวเฟิงตกตะลึงอยู่ภายในขวาปืนใหญ่เลเซอร์หรือที่เรียกว่าปืนใหญ่แสงนั้นเร็วมาก อย่างไรก็ตามหลังจากการยิงนัดแรก นัดที่สองใช้เวลาในการเตรียมการและพุ่งเข้าใส่ ในเวลาอันสั้นนั้น สัตว์ประหลาดที่กลืนกินด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อของมันสามารถหลบหนีได้อย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่มันหนีไปมันจะไม่ให้โอกาสหลัวเฟิงอีกฉันเข้าจอ หลัวเฟิงพยักหน้าสติของเขาออกจากพื้นที่เสมือนจริง กลับสู่ความเป็นจริง หลังจากหกโมงเช้าไปแล้วข้างนอกก็สว่างแล้วกลางคืนผ่านไปแล้ว วันนี้ก็มาถึง หลัวเฟิงยืนอยู่บนระเบียง หายใจเข้าไปในกระจก ลมหายใจร้อนของเขาทำให้หน้าต่างเกิดฝ้าขึ้นหลัวเฟิง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฉัน บาบาตะ ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน กว่าแปดแสนปีที่ไม่ได้ใช้งาน ฉันยังมีวิธีแก้ไขอยู่ เสียงหัวเราะอย่างภาคภูมิใจของบาบาตะดังก้องอยู่ในใจของหลัวเฟิง หลัวเฟิงมีความสุข เขาไม่มีอารมณ์จะกังวลเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งของบาบาตะ แต่เขากลับถามว่าอาวุธอยู่ที่ไหน เอาออกมาให้ฉันดูไอ้บ้า อย่ารีบภายในช่องว่างข้อมือ บาบาตะยืดปืนใหญ่เลเซอร์นี้อาจเป็นอาวุธของทหารคนเดียว อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงเป็นอาวุธเดี่ยวของจักรวาล มันยังคงใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้าง มันต้องใช้ความยาว หก เมตร กว้าง หก เมตร สูง สาม เมตร เช่น ที่ว่างระเบียงของคุณที่นี่รับไม่ได้นั่นเรียกว่าอาวุธเดี่ยวเหรอ หลัวเฟิงตกใจมาก เรียกหุ่นยนต์หรือนักรบคนใดก็ได้ แล้วพวกมันจะยกมันขึ้นมาอย่างง่ายดาย แน่นอนว่ามันเป็นอาวุธเอกพจน์บาบาตะพูดอย่างไม่พอใจ คุณไม่เห็นหรือไง อาวุธที่ใช้เรือลำมหึมา แค่ร่างกายของพวกมันก็ใหญ่พอกับพอกับยานแม่ของโลกของคุณแล้วหลัวเฟิงลูบหัวและหัวเราะถูกองออาวุธระหว่างกาแล็กซีเมื่อเทียบกับอาวุธสำหรับอวกาศ ความแตกต่างควรมากอีกอย่างหลัวเฟิง คุณไม่มีทางใช้อาวุธนี้ได้ คุณไม่มีหุ่นยนต์ซ่อมสามตัวนั้นเหรอ ส่งมาให้ฉันหนึ่งตัว ฉันจะให้คำแนะนำ การส่งงานประเภทนี้ให้หุ่นยนต์นั้นถูกต้อง แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่พวกเขาจะไม่ทำผิดพลาดในรูปแบบใดๆสำหรับงานดังกล่าวบาบาตะกล่าวหลัวเฟิงตกลงอย่างแน่นอนหุ่นยนต์โลหะสีดำทั้งสามตัว หนึ่งในนั้นถูก บาบาตะนำตัวไปยังพื้นที่เก็บข้อมูลของเขาอย่างรวดเร็ว โดยทำการปรับโปรแกรมใหม่ทำไมสัตว์ประหลาดกินคนถึงไม่ปรากฏตัวขึ้นจากก้นทะเลบนระเบียงบ้านของหลัวเฟิง หงเทพสายฟ้า เจียยี่และคนอื่นคนอื่น รวมทั้งหลัวเฟิง รวมทั้งหมดสิบสองคน พระอาทิตย์กำลังขึ้นฟ้า เป็นเวลาบ่ายสิบสองโมงจะรีบร้อนอะไร ถ้ามันไม่ออกมาถาวร นั่นคงจะดีที่สุด หงหัวเราะในขณะที่เขามองไปที่เทพเจ้าสายฟ้า หลัวเฟิงกำลังมองไปที่หุ่นยนต์โลหะสีดำตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขา นั่งอย่างสงบด้วยอาวุธขนาดมหึมายาว หก เมตร กว้าง หก เมตร สูง สาม เมตร โครงสร้างทั้งหมดดูเหมือนทำจากคริสตัล ภายในมันซับซ้อนมาก แค่มองก็เวียนหัวแล้ว ปากนั้นยาว ห้า เมตร กระสุนนัดเดียวสามารถฆ่ามอนสเตอร์ที่กินได้จริงๆ หรือ โม เฮนเดอร์สัน จากอเมริการู้สึกกังวลใจผ่อนคลายอ หลัวเฟิงพูดอย่างมั่นใจว่า อย่าถูกหลอกโดยสัตว์ประหลาดกินเนื้อตัวยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร สมองของมันยาวเพียง ยี่สิบ เมตร ลำแสงเลเซอร์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร จะระเบิดหัวของมันออกจนหมด ทำลายร่างกายและวิญญาณของมัน จะตายจนตายอีกไม่ได้แล้วโอ้ ระเบิดสมองของมันออกมาโม เฮนเดอร์สัน รู้สึกตื่นเต้นกลุ่มกำลังรออย่างใจจดใจจ่อมีเพียงหุ่นยนต์โลหะสีดำเท่านั้นที่เคลื่อนไหว โดยแสงอาทิตย์ส่องลงมาที่ร่างของมัน แทบไม่มีแสงสะท้อนใดๆนาทีและวินาทีผ่านไปเที่ยง สิบสามนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อตะวันลับขอบภูเขาด้านทิศตะวันตก สวัสดีหงส์ตอบนาฬิกาสื่อสารของเขาหัวหน้า สัตว์ประหลาดกินคนเพิ่งบินออกมาจากเกาะสโลวะใกล้กับแอนตาร์กติกา มันมาจากทะเล เสียงที่ส่งมาจากนาฬิกา คนทั้งสิบสองคนตื่นเต้นเกือบพร้อมกัน นาฬิกาสื่อสารของคนอื่นคนอื่น ทุกคนสั่นที่นี่ในที่สุดสัตว์ประหลาดที่กลืนกินก็ออกมา